สวัสดีครับวันนี้เราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับตู้ควบคุมไฟของบ้านพักอาศัยนะครับวันนี้เราจะอยู่ในส่วนของตู้ควบคุมไฟยี่ห้อบิชิโน่ครับซึ่งจะมีฟังก์ชันการใช้งานหลักๆอยู่ 3 ส่วนครับก็คือจะในส่วนของลูกเบรกเกอร์กันดูดครับแล้วก็ลูก circuit ย่อย ซึ่งตู้ของบิชิโน่เนี่ยครับก็จะคล้ายคลึงกับ ยี่ห้อทั่วไปตามท้องตลาดอย่างเช่นพวกยี่ห้อชไนเดอร์หรือเซฟทีคัทครับซึ่งจะมีหลักการทำงานที่คล้ายคลึงกัน เราสามารถนำความรู้ที่ได้จากคลิปนี้ไปเพื่อประยุกต์ใช้แก้ไขในส่วนของตู้ควบคุมไฟของบ้านของคุณลูกค้าได้ครับผมก็คือในส่วนของตัวนี้ก็คือจะเป็นตู้ควบคุมไฟของยี่ห้อมิชิโน่ครับซึ่งจะมีองค์ประกอบ หลักๆคือ 3 ตัวครับก็คือจะมี ลูก circuit breaker ตัว main ครับก็คือตัวเนี้ยคือเราจะสามารถดูกำลังไฟของเขาอยู่ที่เบอร์ 50 ครับอันนี้ก็คือจะรับอยู่ที่ไม่เกิน 50 แอมป์ ก็คือมันจะเหมาะสำหรับตัว มิเตอร์ไฟของเราที่จะอยู่ที่เบอร์ 15/45 ครับ ครับตัวนี้ก็คือว่า เขาจะจ่ายไฟมาในส่วนของลูก circuit ย่อยในแต่ละลูก ครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวถัดไปก็จะเป็นในส่วนของลูกเบรกเกอร์กันดูดครับ ซึ่งตัวนี้จะทำหน้าที่ในส่วนของ ในกรณีที่ในตัวบ้านของเราครับมีการช็อต หรือ มีกระแสไฟฟ้าขัดข้องครับตัวเนี้ยก็จะดับลงมันก็จะตัดลงประมาณนี้ครับ ปึ๊บซึ่งคราวนี้หลังจากที่มันตัดลงเราก็มาดึงตัวนี้ขึ้นถ้าเรามีการซ่อมแซมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับผม ในส่วนตัวที่3ครับในส่วนที่3ก็จะเป็นลูก circuit ย่อยของ ในส่วนแต่ละส่วน ก็คือว่ามันจะแยกส่วนครับเราสามารถดูว่ามันคุมในส่วนไหนบ้างก็คือดูตามฉาร์ตด้านล่างครับอย่างของตัวนี้ตัวแรกเนี่ยครับก็จะคุมในส่วนของแสงสว่าง ตัวที่2ก็จะคุมในส่วนของปลั๊กไฟ ในส่วนที่3ก็จะคุมในส่วนของ น้ำอุ่น ในส่วนที่4ก็จะในส่วนของแอร์ ครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าในกรณีที่บ้านของคุณลูกค้ามีปัญหาหรือเสียหายครับเราอาจจะตัด กระแสวงจรให้ใช้ได้เฉพาะจุดอย่างเช่นตัวแสงสว่างมีปัญหาเราก็ มาดับลงที่ตัวแสงสว่างครับตัวนี้ก็คือกระแสไฟก็จะไม่จ่ายไปเลี้ยงแสงสว่างทั่วตัวบ้านแต่เรายังสามารถใช้งานพวกปลั๊กไฟน้ำอุ่นได้ปกติ ครับผม ต่อไปจะเป็นวิธีการตรวจสอบครับว่า ลูก circuit ลูกไหนหรือวงจรในส่วนของกระแสไฟฟ้าตัวไหนมีปัญหา ในกรณีที่เราไม่สามารถหาจุดมาได้จริงๆ เราสามารถมาไล่เช็คตามลูก circuit พวกนี้ได้ โอเคครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างครับ เราถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่ามันมีปัญหาตรงจุดไหน เราลองมาดับตัวนี้ลงก่อนครับปึ๊บ ปิดลูก circuit ย่อยทุกตัว แล้วก็กดตัวนี้ลงครับ ครับผมและหลังจากนั้นเราลองให้เราลองสับสวิตช์เบรกเกอร์ขึ้นทีละตัวดูครับ ว่าตัวไหนถ้าเกิดว่าเราสับขึ้นปุ๊บแล้วตัวลูก circuit เบรกเกอร์ตัวนี้กันดูดมันสับลงแสดงว่า ลูกเบรกเกอร์ตัวนั้นมีปัญหา ครับผมโอเคเราจะสาธิตให้ดูครับ ขั้นที่ 1 ก็คือเราจะมายกเบรกเกอร์ตัวกันดูดขึ้น step ที่ 1 step ที่ 2 คือเราลองไล่ยกดูครับ ถ้าในส่วนตัวนี้ปุ๊บตัวนี้ไม่ตัดแสดงว่าตัวนี้ไม่มีปัญหา แต่ถ้า ในส่วนของตัวที่ 2 ถ้าเรายกขึ้นปุ๊บ แล้วตัวนี้ตัดลง แสดงว่าลูกเบรกเกอร์ตัวนี้มีปัญหา ครับผม อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเช็คคร่าวๆเบื้องต้นว่า ลูก circuit ตัวไหนมีปัญหาวงจรไฟฟ้าในส่วนไหนมีปัญหาครับ แล้วเราก็ ใช้งาน ในส่วนอื่นๆได้ต่อไปครับผม